นี้มาร้องเพลงค่ะแล้วก็รู้สึก happy มากค่ะเพราะปีที่แล้วก็ได้มาเหมือนกันรู้สึกว่าปีนี้โอ้สนุกกว่าปีที่แล้วแล้วก็คิดว่าปีนี้พี่ๆในคณะให้แบบอะไรหลายๆอย่างมากอย่างแบบคำศัพท์หรือว่าคำทักทายอะไรต่างๆความรู้เกี่ยวกับภาษาสเปนรู้สึกว่าดีค่ะคือได้ความรู้เยอะมากวันนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูก็มาแข่งตอบปัญหาสเปนนะคะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสเปนสำหรับความรู้สึกของหนูนะคะหนูก็คิดว่าอยากจะบอกได้คำเดียวเลยว่าเนื้อหาค่อนข้างที่จะเกินคาดมากแล้วก็ยากมากเลยค่ะแต่ว่าหนูมองเป็นข้อดีนะคะหนูก็มองว่าเนื้อหานั้นๆหนูก็จะนำไปเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้แล้วก็จะศึกษาต่อๆไปค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะบรรยากาศค่อนข้างที่จะ บรรยากาศงานในงานนะคะน่าสนใจมากแล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็กิจกรรมดีมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเกวลีจากโรงเรียนกันทรารมนะคะ วันนี้ได้นำนักเรียนมาเข้าค่าย และ การแข่งขันทักษะวิชาภาษาสเปนและลาตินอเมริกาค่ะ ที่ได้นำนักเรียนมาในครั้งนี้เพราะว่านักเรียนสนใจในวิชาภาษาสเปน และต้องการที่จะพัฒนาทักษะภาษาสเปนจากโรงเรียนที่เคยเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อที่เขาจะได้รู้แนวทางในการเรียนต่อว่าเขาสนใจในภาษาสเปนนี้จริงๆไหม
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะคะ วันนี้ได้พาเด็กๆมาเข้าค่าย แล้วก็ฝึกแข่งทักษะภาษาสเปน แล้วก็ละตินอเมริกาค่ะ โดยกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากเด็กๆ ได้พัฒนา แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมได้เพื่อนใหม่ๆ จากต่างจังหวัดด้วยค่ะ